ศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น พุทธศักราช 2556 ด้านผู้บริหารการศึกษา ระดับอุดมศึกษา รองศาสตราจารย์ ดร.นิยม วงศ์พงษ์คำ ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาศิลปศึกษา รุ่นที่ 21 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายชุมชนสัมพันธ์ และสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีผลงานในด้านการบริหารงานระดับอุดมศึกษาที่สำคัญดังนี้ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา หัวหน้าสายวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรม และรองอธิการบดีฝ่ายชุมชนสัมพันธ์ และสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ด้านผู้บริหารการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.ชนาทิพย์ สำเริง ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาประถมศึกษา รุ่นที่ 12 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 มีผลงานดีเด่นในด้านการบริหารการจัดการศึกษา โดยใช้รูปแบบชนาทิพย์โมเดล ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลลูกเสือสดุดีชั้นหนึ่ง รางวัลครุสดุดี รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ของสำนักงานคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติ รางวัลเพชรของแผ่นดิน รางวัลศิษย์เก่าแห่งความภาคภูมิใจของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น ด้านผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา นายนครเดชพันธ์ ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาการมัธยมศึกษา เคมีชีวะ รุ่นที่ 4 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพลีลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 2 ได้รับรางวัลผู้บริหารที่ปฏิบัติราชการด้านการศึกษาอย่างดีเยี่ยม คนเกียรติยศระดับชาติ สาขาบุรุษแห่งปี Professional of Teacher Awards 2004 เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ มีความประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีงาม จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และเหรียญลูกเสือสดุดี สมาคมลูกเสืออากาศ ด้านผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ดร.กัมปนาท วัชระธนาคม ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการมัธยมศึกษา คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ รุ่นที่ 14 และศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 มีผลงานดีเด่นในการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนในฝันรุ่นที่ 2 โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาพอเพียง ผู้บริหารดีเด่น และบุคคลดีเด่น สมาคมวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จังหวัดสมุทรปราการ ด้านผู้สอนระดับอุดมศึกษา รองศาสตราจารย์ ดร.วรภา อารีรัตน์ ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการประถมศึกษา รุ่นที่ 6 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองศาสตราจารย์ และรองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีผลงานดีเด่นในการจัดการเรียนการสอน ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก และจัดทำตำราประกอบการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ และมีผลงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลงานวิจัยที่สำคัญเช่น การทดลองรูปแบบการให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีภาวะสมาธิสั้น บกพร่องทางการเรียนรู้ และออทิซึม งานวิจัย A Cross Cultural Teacher Training Program for Lao PRD ด้านผู้สอนสถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษา การศึกษาเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นางเทวา ตั้งวานิชกพงศ์ ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา รุ่นที่ 28 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มีผลงานดีเด่นในด้านการเป็นวิทยากร ในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิด และพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ครูผู้สอนดีเด่น สาขาวิชาคณิตศาสตร์ และรางวัล 100,000 ครูดี ด้านผู้สอนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา นางชวนชื่นมลิลา ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการมัธยมศึกษา รุ่นที่ 19 และระดับปริญญาโท สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมแพศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 25 มีผลงานดีเด่นได้แก่ รางวัลชมเชยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ บนกระดาน Active Board และ Certificate จากประเทศอังกฤษ นำเสนองานวิจัยในการประชุมวิชาการนานาชาติ ในปีพุทธศักราช 2552 2553 และ 2554 รางวัลโอเบกอวอร์ดอันดับ 2 ของประเทศ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น รางวัล100,000ครูดี และรางวัล1คนดีสีแผ่นดิน ด้านผู้สอนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ดร.สุวัฒน์ อุ่นธานนท์ ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการประถมศึกษา รุ่นที่ 14 และระดับปริญญาโท สาขาการประถมศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งวัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต 4 ผลงานดีเด่นได้แก่ ครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น บุคลากรต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ รางวัล Teacher Award สาขาคอมพิวเตอร์ บุคลากรต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ที่สร้างเครือข่ายและมีความเข้มแข็ง รางวัลครุสดุดี และรางวัลครูดีสีแผ่นดิน ด้านบุคลากรทางการศึกษา หรือสาขาวิชาชีพอื่น ที่ทำคุณประโยชน์แก่สังคม นางกนิกาสืบสารคาม ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรี รุ่นที่ 10 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นสมัยที่ 3 มีผลงานดีเด่นในด้านการใช้วงโส ร่วมคิด ร่วมสร้าง ร่วมทำ และริเริ่มการออมเงินสู่การออมความคิด เพื่อสร้างความเข้มแข็งของคนกระนวน ผ่านกิจกรรมการออมเงิน โดยเริ่มที่ครอบครัว หมู่บ้าน ตำบล เพื่อให้พึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง โดยเรียกว่า วันกระบอกแตก นายวินิต จันมนตรี ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาพละศึกษา รุ่นที่ 10 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักการกีฬา และเลขานุการอธิบดีกรมพละศึกษา มีผลงานดีเด่น ในการเป็นหัวหน้าคณะกีฬาคนพิการทีมชาติไทย ได้แชมป์เหรียญรวมแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกม และหัวหน้าคณะนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย เข้าแข่งขันกีฬาเฟสปิกเกม เอเชียนพาราเกม และพาราลิมปิกเกม จนได้รับคัดเลือกให้รับรางวัล ชื่นชมยินดีศรัทธาผู้เก่งกล้าพละศึกษาเรา จากสำนักงานพัฒนาการกีฬาและนันทนาการ
ครับขอบคุณครับ